สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะสำหรับวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 26 มีนาคม 2564 สีมงคลนำโชคจะมีสีชมพู สีเขียว และสีส้ม เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข 8 เลข 7 เลข 2 เลข 1 และเลข 5 นะคะ เมื่อนำมาจัดเป็นชุดชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 872 871 875 721 725 215 218 158 157 และ 582 เมื่อเรานำมาจัดเป็นชุดชุด 2 ตัวได้ 87 82 81 85 72 71 75 21 25 และ 15 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อค่ะ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อนะคะ คือสื่อนำโชค วันนี้นะคะให้คนวันอาทิตย์สำรวจนะคะมีของแตกหักพังชำรุดอยู่ใกล้ๆตัว หรือถ้าใช้อยู่เนี่ยค่ะ ควรจะเคลียร์ออกนะคะ หรือถ้ามีศาลพระภูมิศาลตายายนะคะ กระถางธูปเชิงเทียนบริวารของท่านแตกพังชำรุดควรเปลี่ยนให้ท่านนะคะ เพราะจุดนี้จะทำให้คุณไม่มีโชคนะคะ เลขเด่นเสริมดวงคนวันอาทิตย์ 41638 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่นะคะ แล้วก็อายุของคนที่คุณรักมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาลูกหลานนะคะหรือพ่อแม่นะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ 36218 ท่านที่เกิดในวันอังคาร สื่อนำโชคจะมาจากความฝันค่ะ ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อตามนั้นได้เลยนะคะ หรือวันนี้นะคะ สื่อนำโชคอีกอันหนึ่งของคนวันอังคารคือทะเบียนรถ วันนี้นั่งรถทะเบียนอะไร ทะเบียนนั้นคือสื่อนำโชคค่ะ เลขเด่นเสริมดวง 18725 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจากพระราหูนะคะหากบูชาพระราหูอยู่นะคะ เลขล็อตประจำองค์ หรือ <coughs> ถ้าได้มีโอกาสไปสักการะพระราหูนะคะ นำของดำ8อย่างไปถวายท่านนะคะ แล้วก็เสี่ยงซิมซีนะคะเลขซิมซีจากพระราหูคือสื่อนำโชคนะคะ เลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน 15283 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขที่ที่คุณอยู่อาศัย เลขที่ร้านค้า เลขที่สำนักงานนะคะ ที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน 17462 ท่านที่เกิดในวันพฤหัส สื่อนำโชคจะมาจากการไปทำบุญค่ะ เลขเงินรวมบุญนะคะ หรือถ้าได้ไปทำบุญได้เสี่ยงเซียมซีมา เลขจากเซียมซีก็เป็นสื่อนำโชคคนวันพฤหัสนะคะ เลขเด่นเสริมดวง 52197 ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะสื่อนำโชคจะมาจาก 4 ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานนะคะ หรือถ้าหากวันนี้คนวันศุกร์ไปโรงพยาบาล เลขที่บัตรคิวรอหมอ หรือเลขที่บัตรคิวธนาคาร เป็นสื่อนำโชคคนวันศุกร์นะคะ เลขเด่นเสริมดวง 2091 ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็ก ๆ นะคะกำลังพูดกำลังซน2ขวบ3ขวบถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ นอกจากนี้หากคนวันเสาร์นะคะบูชากุมารลักยมตาไข่ เลขธูปตาไข่เลขรับประจำองค์กุมารคือสื่อนำโชคนะคะ เลขเด่นเสริมดวง 80192 นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่มดหนองขออวยพรทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขเด่นประจำวันและเลขเด่นเสริมดวงประจำวันเกิดนะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่มดหน่อง The Official วันนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ